อืม
เฮ้ยสวัสดีครับเราอยู่ที่บึงมารวยนะครับ
เฮ้ย
วันนี้เรากำลังตกปลากันอยู่นะครับ
มากับพี่อาชิ
พี่ปอน
แล้วก็พี่ปอนะครับ
โอเคนี่นะคะ เรามาตกปลากันที่บึงมารวยนะคะ มากับพี่อาชีแล้วก็พี่ปอน
ต้องซื้อตอนนี้คันหนึ่งแล้วครับ
<laughs>
ไม่ต้องซื้อแพงก็ได้พันกว่าบาทก็พอ
อ้าว
โอ้หลุดอะไรวะ
พี่ปอนได้อีกแล้วพี่ปอนเอา
นี่เร็วๆเร็วเดี๋ยวมันจะพันกันนะ
ค่อยๆค่อยๆเออ นี่ครับพี่ปอน
โอ้โหอะไรวะหลุด
อืม โอ้
หนูเป็นนักกระชังปลา
โห อุ้ย เออเออ ใหญ่ใหญ่
ก็มีอยู่ตัวเดียวแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยตัวอื่นไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยวันนั้นกูฝากคันไว้กับพี่เขาไอ้เหี้ยพี่เขาให้หลานไปที่ไม่เอา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่นะ
ใหญ่อยู่นะ แล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูสิฮะจะได้ปลาอะไรพี่ปอน
สวยครับ
ช่างมันเถอะ
พี่ปอนจะได้ปลาอะไร
เอาเถอะให้เขา เรียกให้คันเขาไม่ถึงคันแล้วอะ
มาแล้วมาแล้ว
ระวังตกน้ำ
เออพี่โอระวังตกนะไม่ตกไม่ตก
ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากโอ้โห โอ้โห
ต้องแกะเองนะ
ชี้ชี้หน่อยชี้
วางคันแล้วก็เอาทีม
โอ้โห แม่เห็นว่ามันมีนี่ด้วยนะ
บ้านอาจารย์เบิร์ดนะเว้ย
มีอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อันนี้ของใครเนี่ยมาเกะกะ
ลายมันเหรอเนี่ย
ของพี่ป่ะ
อ๋อ
อุ้ม อุ้มพี่
เฮ้ยพี่โอปล่อยแล้วครับ
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
เอ้า
กระโดดเลย
พี่เอาวะ
อาชีก็ได้แล้วนะครับโห
เรือนี้ไซส์อะไรเนี่ย
จับดีๆนะ
โอ้
ให้2 โล
เพิ่งเกิด
ไซส์ไม่เกิด
อ้าวพี่โอก็ได้นะ
ไหวเปล่า
ไหวนะเออ
ให้ดีนะหล่นรับผิดชอบด้วยนะ
เออ
เอา ขึ้นให้ได้นะ ขึ้นให้ได้นะ
<laughs> โอ้
ตั้งคันตรงๆตั้งคันตรงๆก่อน
ไม่เคย ตั้งตรงๆอ่ะ
ดูก่อน อะไร
อ่า
ไม่ต้องกลัวหัก
อ่า
ให้แม่รับใช้นั่นแหละ
<laughs>
มา มา
มา
มา
มาแล้ว มาแล้วโอ้โห
อันนี้น่าจะมีไซส์เนี่ย
เออ ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์ โอ้
อุ้ย
โห
มาหมุนหมุนหมุนอีกหมุนอีก
หมุนอีก
หมุนอีกให้เห็นหัวให้เห็นหัว ไม่ต้องกลัวปล่อยมันให้เห็นหัว อย่าไปโดนตรงนี้เดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันสี ยืดไว้นั่นแหละนั่นแหละ ดึงไว้ให้มันเห็นหัวไว้เห็นหัวไว้
โอ้
นั่นแหละ
โหตัวใหญ่ โอ้
แต่ปากแม่งเยอะหายเลย
แต่ถ่ายรูปนะจับอย่างนี้ถ่ายรูปลูก ทำเป็นไหมโอ้พี่อาชีก็ได้
ไม่ต้องครับเฮ้ยเหนื่อยเปล่า
นี่ทำอย่างนี้อย่างนี้
นี่ จับดิจับปลาเลยจับไปเลยแหละ
นี่เอา
จับแน่นๆสองมือจับแน่นๆบีบมันไว้บีบ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวโอ้ถ้าเจอตัวใหญ่จะไหวไหมเนี่ยไป
ไปปล่อยปล่อย
มันลื่นมากเลยอ่ะ
เด็กบอกไม่ไหวแล้ว
ไปไปไป
มันลื่นอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่โดนแล้ว พี่มาดูนี่ช่วยกัน
นี่ อาชิได้อีกตัว
นี่มันเบ็ดลึกเกิน
เข้าไปลึก
นี่ดูดิ โหนี่มันคม
ได้อีกแล้วพี่โอ
เอาไว้ขึ้นนะ เอาไว้ขึ้นเอาไว้ขึ้นนะเอาลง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 
เดี๋ยวเอาลงก่อน เดี๋ยว
ผ่านเหรอ
พัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปเลยกันนะของหนูอยู่ไหนของหนูอยู่ไหน
โดยเอาลงก่อนเอาลงก่อน
แป๊บนึง จะไปช่างมันช่างมัน มา ปลดเองปลดปลาเองด้วยนะ ปลดปลาเองด้วยนะ อ้าว
อ้าว
ปลดปลาเองด้วยนะ
ได้อีกแล้วโอ้โหไป
ปลดปลาเองเลยหัดทำหัดทำ หัดทำไม่ต้องกลัว หัดทำวางพันไว้ไม่เป็นไร
ใช้มือใช้มือเป็นไหม
ปลดเป็นไหม
ปลดเป็นไหมนี่
นี่ นะพอพี่ไม่มีเงี้ยงพี่บีบเงี้ยงไว้
เห็นไหม
มันจะปลดง่าย
เห็นไหม
ปลาก็จะได้ไม่บอบช้ำด้วย
นี่ ปั้นเหยื่อใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้อะไร
ใช้ลำอย่างเดียวครับ
ลำอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
ดูนะครับเดี๋ยวโชว์ฝีมือนะครับ อาชิโชว์ฝีมือ ฝีมือพี่อาชิได้อีกแล้วหนึ่งตัว มาแล้วมาแล้ว
ดึงงานปัญญาฝั่งนี้ ดึงไว้อย่าให้มันเข้าใต้ถุนหมุนเร็ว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 อย่าให้มันเข้าใต้ถุนนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
เข้ามาใกล้
คราวนี้ต้องจับถ่ายรูปให้ได้นะอย่างเงี้ย
จับไอ้ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กจับได้อันนี้ตัวเล็กจับได้
จับได้
ไม่เอาไม่อยาก
ไม่อยากอะไรอ่ะ
ลื่นมากเลยนะ
ไม่ลื่นนะจับดิไม่ลื่นจับเลยลองดูดิลองดิไม่กล้าจะเป็นเหรอ
นี่นี่นี่อุ้มอย่างเงี้ยอุ้มอย่างเงี้ย
จะเป็นลูกผู้ชายนะเฟ้ย
เออเอาไหม แม่ทำให้ดู
จับเลยจับเลยไม่ต้องกลัวจับ
นี่นี่
จับมันไม่กัดหรอก
เออ
เอาจับ เอาจับ
มันลื่นน่ะ
ไม่
ไม่ลื่นค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ
ลื่นก็ เดี๋ยวเอาผ้าให้เดี๋ยวเอาผ้าให้วางไว้ก่อนวางมัน
วาง
วางไว้ก่อน
นี่อุ้มอ่ะอุ้มถ่ายรูปสวยๆน่ะเอออ้าว
เนี่ยไม่ลื่นแล้วจับไว้
ได้แล้ว
จับหันหน้าดิหันหน้าใส่กล้องไงจับหัวมันดิจับหัวมันด้วย
หันหน้า
เนี่ยจับหัวอย่างงี้
จับหัว
มันไม่กัดหรอกนั่นแหละ
เอออุ้มอ่ะอุ้มเด็กอ่ะเออนั่นแหละ
นี่เอาผ้าจับไว้เห็นตัวหน่อย
ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
ตั้งตรงๆนี่
เออนั่นแหละโอ้โหสุดยอด <laughs> เออตกได้แล้วก็อาจิพี่ปอนได้อีกแล้วครับ
มาแล้วยัง โคตรตัวใหญ่เลยคนอื่นตกได้ปลาผมตกได้ตะกร้อ
ฮะ อันนี้ของจริงใช่ไหม
จริงครับของจริง
ของจริงตัวใหญ่แน่นะ
ใหญ่ครับใหญ่
อุ้ยอุ้ย พี่อ้อ
ไปเลยอ่ะ
ตัวนี้
ไม่หลุดแน่นะวิ
<laughs> ไม่หลุดแน่นะวิ
พ่อผมยังไม่มานะ พ่อเร็วๆได้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้เบ็ดงอเลยทีเดียว
พ่อ พ่อ บิ๊กมัมบิ๊กมัม พี่ใส่บิ๊กมัม บิ๊กมัม
ใครได้คะแนนนำเลยอยู่ตอนเนี้ยพี่โอใครได้คะแนนนำ
ปอน
พี่ปอนได้คะแนนนำอยู่เหรอ ตามมาด้วยพี่อาชิ โอ้พี่อาชิบอก ไอพี่ปอนบอกตัวใหญ่
เฮ้ย
ไปแล้ว
จะได้ไหมเนี่ยโอ้โห
เห็นทางไหม
อะไรวะมาแล้วอ่ะ ไซบิ๊กมัมอ่ะมันจะไปดูมันจะ โคตรหนัก
อันนี้ซ้อมช้อนตักไว้ก่อนเลย
ซ้อมท่าละ
มาแล้วมาแล้วค่อยๆเอออย่าหลุดอย่าหลุดใจเย็นๆ
มาแล้ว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  ให้มันมาไปให้มันมาไป
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห พ่อ ตัวใหญ่
โอ้โหขึ้น
โอ้โห
มองไม่เห็น
ระวังคันหักระวังคันหักพี่
มันอยู่นู่นใจเย็น
ระวังคันหัก
ไม่หักหรอก
บึกป่ะพี่ บึกละมั้ง
ไม่รู้อะไรอ่ะ
บึกปลาบึกครับ
ปลาบึกเหรอ
หน้าบึกครับ
ไหวเปล่า
โอ้
หน้าบึกครับอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนะ
ใช่ครับพี่
โอ้ปลาบึก
ปลาบึกหน่อย
โอ้โห
น่าได้ปลาบึกมั้งครับ
โอ้ย
บึกมา
ช่วยกันช่วยกันหุยตัวใหญ่มาก
ปลาบึกพี่ เอาหัวไปถึงนู่นอีกเอาหัวทางนี้หัวทางนี้ มันตกใจให้มันเหนื่อย
โอ้โห
เอาหัวขึ้นมาก่อน ไอ้เหี้ยคันดีๆแม่งไม่กิน
เออ
ไปพี่ไปนู่นเลยนั่นแหละ เอาดึงมาอีกดึงมาอีกหมุนมาอีกหมุนมาอีก
หมุนอีกนิดนึง
เออ
ไปว่าปอน
ใส่เกินไปแล้ว
มา
เกินไปแล้ว ใหญ่มาก
ไอ้สัตว์ไม่ยอมเว้ยแรงมันดีครับถ้าปลาบึกกับแรงมันดี
โอ้ เอา
เอามาเขาไปปล่อยเขาไป
ไปไหนเลย
เออดีแล้วให้มัน
ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
เปิดเข้าไปก่อน
ปิดหน่อยดิน้องเอ้ยน้องกลัวหรอกเอ็นเบอร์อะไรเอ็นใหญ่อยู่ไม่หรอกปิดเลย
ขอโทษครับ ตกใจ ขอโทษครับ
หนูช่วยให้นะ
เออหนูช่วยหนูช่วยอ่ะ
ผมตามมันยังไม่ได้ผมยังไม่ได้มันเลยเนี่ย
อืม โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เอ้ยตอนปลาพวกนี้มันสนุกเพราะแรงเขาดีครับปลาพวกนี้แรงเขาดีแรงเขาดีกว่าสวายเยอะ
อ๋อ โอ้ยพี่ปอนสุดยอด
ดูหัวเดี๋ยวหัวมันเลยหมดละน่าจะหมดแล้วมั้ง
อืม
เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ช้อน
เร็วช้อนเร็วช้อนได้ไหม
ช้อน
อ้าวไปอีกแล้ว
ไม่ได้ โอ้โห
แรงมันดี
เร็ว
เอ้ยเอาหัวอยู่ไหน
ไม่ได้ไม่ได้ ช้อนหัว
หัวเขามุดดีครับ
อ่า
เอาหมุนอีกหมุนอีก เอาหัวขึ้นมาหัว ไม่ยอมไม่ยอม
มาแล้วมาแล้ว เออนี่โอ้โห
หัวเขาใหญ่เห็นไหมเขาก็มีแรง
นี่ได้แล้วโอ้โห
อุ้มแล้วเนี่ยต้องอุ้มถ่ายเนี่ย
หัวเขาใหญ่บึกครับ
ต้องอุ้มถ่ายรูปโอ้โห
ไม่ไหวอ่ะ
สุดยอด
ได้อย่างใหญ่พี่ปอน
เออ
ถ่ายเลยตัวเนี้ย
อย่างนี้เท่าไหร่แล้วครับ ขอครีมหน่อยครับ
ขอครีมหน่อย
ชี้ชี้ชี้อ่ะ
หัวเขาใหญ่พี่เขามีแรงมุดเนี่ยครับเขาก็มีแรง
เออ อุ้มโอ้โหตัวใหญ่กว่าหนูอีกอ่ะ
ผมว่านี่ตัวสี่ ตัวเท่าผมอ่ะผมได้อ่ะ
อ๋อ
แต่ผมไปบึงสำราญนะ
บึงสำราญอืม
เริ่มเลยอ่ะคุณปอน
โอ้ถ้าไปเจอสำราญพี่ร้องยิ่งกว่านี้
ต้องอุ้มเลยแล้วเนี่ย
อืม
คันพวกนี้มันหักหมดอ่ะ
ไม่ผมผัดก่อน ไม่
แต่คันค่าคันแพงพี่
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
ที่นู่นเหรอครับ
คันละ500อะครับ
โอ้
สองคนก็1,000แล้ว
ค่าเหยื่ออีกกระสอบหนึ่ง
อืม
คันเดียวไงก็ถอยกันคนละรอบก็
อันนี้น่าประมาณ10
เข้ามา
กว่าโล
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
จับยังไงอะครับ
นี่ไงอย่างนี้ไง
จับเลยพี่จับไปเลยไม่เป็นไร
เอาจับหางก่อน
จับให้มันแน่นๆอะหามันไม่นี่ครับ
มันลื่นเหรอครับ
อย่าปล่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยพ่อพ่อพ่อเออ
ปล่อยนะปล่อย
เอามายืนถอยกันเร็ว
ยืนยืนยืนถ่ายรูปผู้เออ
จับเขาไว้นะโอเคอะไรครับพี่
ครับ
มาดิพี่โอมา
แค่นี้ผมก็พอแล้วผม
ถ้าอยากให้มัน
เออ
เฮ้ย
ดูตัวใหญ่พี่ต้องมากับพื้น
วางกับพื้น
แล้วพี่ก็จับไปอย่างนี้มันจะดูตัวใหญ่เดี๋ยวผมบอกให้
เออวางกับพื้นเนี่ย
พี่จับอย่างเงี้ยมันจะดูตัวใหญ่นะ
โอเค
พี่จับอย่างเงี้ยมันจะดูตัวใหญ่
เราก็ถอยไปใกล้ๆหน่อย
มาเข้าเฟรม
อย่างนี้ไงอย่างนี้ได้
นั่งเลยนั่งเลยนั่งทั้ง3คนเลย โอเค
แล้วปล่อยด้วยนะ
3 2 1
เขาตามหาเจอไปเหี้ย
เยี่ยม เยี่ยมสุดยอด
ไปจับต่อไหมน้อง
ไม่เอา
ทีนี้ปล่อย
ไปจับดิไม่กล้าหรอกไม่กล้า
ปล่อยปล่อยอ่ะ
อะไรพี่ไม่กล้าจับหรอก
มันไม่การ์ด
พี่ปล่อยเลยค่ะพี่ โอเคไปแล้วนะ
เนี่ยเขาได้น้ำเลยไหม ไป
ไปแล
อันนี้
เอาขึ้น
้ว
ทำไมลาก
เก็บด้วยครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ทำไมลาก เราไม่ขยับอีกแล้วอ่ะ
จิ๊บมาถังยังไหนอ่ะ อันนี้บึกของแท้
มา อ้าวได้แล้วของแท้ให้พี่เขาเลย
เบ็ดไปขนาดนั้นได้ไง
ไปเลยไปเลย
ได้แล้วของแท้ จะมาดูกันว่าตัว
แม่งโดนหางแน่เลยว่ะ
โดนหางคืออะไรคะพี่
คือมันเกี่ยวหางอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันไม่ได้เกี่ยวปากถ้าเกี่ยวปากอ่ะ ถ้าหางอะพี่มันมีเขามีกำลังที่จะให้นี้ได้ไง
อืม อืม เอามาทางนี้มาทางนี้ลงเขา
ได้เหนื่อยแล้ว
สรุปไม่หลุด
อืม
เนี่ยเขามีแรงตัวใหญ่เป็นไงครับ
ดึงอ่ะดึงอ่ะดูดิ
ระวังก่อน
ไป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 เป็นไรเอ็นไม่หมดหรอก
อืม
หนูต้องห่างเขาก่อน
ห่างก่อน
เบ็ดตัวใหญ่ไม่เป็นไร ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ โห
พี่โทษครับโทษครับโทษครับ เดี๋ยวเอากันใหญ่ ใหญ่ใหญ่หมดแรงแล้วเร็วๆมาทางนี้ทางนี้
มาแล้วมาแล้วอุ้ยมันติดหูมันน่ะ
เอาเข้าเอานั่นแหละนั่นแหละเอาหัวเข้านั่นแหละ
เอาหัวเอาหัว เอาเข้าไปอีกเข้าไปอีก
ไม่พอว่ะ พอพี่หมดแรงแล้ว
โอ้ย
ไม่พอ
ไม่ได้อ่ะไม่พออ่ะ
ไม่พอ
โอ้ ได้จริงๆอ่ะ100 โล
เอาอีกอันหนึ่งมาดิพี่โอ
เอาอีกอันนึงมาเสิร์ฟ
เร็วเร็วเร็ว ซ้อน ประกบประกบประกบ
บาหรอกมันมาโฉบเหยื่อไงพี่
ประกบประกบ
มันมาโฉบเหยื่อไง
โอ้ถือ
ไหวเปล่าพี่มา
ไม่ไหว
หนึ่งสองสามครับ
อุ้ยอุ้ยมันขาดอ่ะหลุด อุ้ยเร็ว
เอาอันนี้เอาหัวนี้พี่เอาหัวนี้เอาอันนี้นี่ พี่เอาขึ้นก่อนก็ได้
ใหญ่มาก
มันหมดแล้วมันหมดแรงแล้วพี่มันไม่มีแรงแล้วหมดแรงแล้ว
ผมก็เริ่มหมดแล้ว
เอาช่วยกัน
จับจับง่ายไหมพี่
ทางอันอื่นมีไหม
ไปเอาอันอื่นมาหน่อยดิ
เร็วเร็วหนึ่งสองสาม
เร็วเร็วหนึ่งสอง
อึ๊บ โอ้โห มาเร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูป
เร็ว
โอ้ย
โอ้โห เอาขึ้นมา
ผมรู้เลยว่าขนาดนี้ผมรู้เลย
โอ้โห
กิโลแล้วเนี่ย
น่าจะ
นั่งนั่ง
40 50ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
น่าจะพี่ถ่ายเลย
ใหญ่จัง
ถ่ายรูปเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
เริ่ม
เร็วเร็วเร็วมาทุกคน
ได้ยัง อ่ะเร็ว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 
เร็ว พี่จะได้ถ่ายรูปโอ้โห
พี่จับเร็ว
กลัวมันสะบัดอ่ะ
ไม่สะบัดเลยโอ้โห
เฮ้ยไม่หรอกมันหมดแรงแล้ว
เอาพี่เอาน้ำมาล้างมันหน่อยก็ดีครับ
พ่ออย่าปล่อยไปเลย
เอามาเลย
อย่าปล่อยไปเลยตัวขนาดนี้
โอ้ย
เออ
เฮ้ยเสียวอ่ะ
ไปหยิบกล้องไปหยิบโทรศัพท์ให้พี่หน่อยดิ
เออไปอยู่โทรศัพท์
ยาวยาวความแขนแม่อีก
โหนี่
พี่
พี่คนที่ตกได้นะคะนี่โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ ยาวขวดตัวอมหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อย่าปล่อยไป
เอาน้ำเข้าปากมันเลยพี่
เอาน้ำเข้าปาก
ได้อย่างงี้อ่ะ
เอาน้ำเข้าปากเลยพี่
แม่ลบ
เออโอเคโอเค
เริ่มเลย
เปิดกล้องเร็ว
เรามากันตั้งแต่10 โมง ตอนนี้บ่าย 2แล้วนะครับ ได้ปลาไปกี่ตัวแล้ว
ไม่รู้เยอะเลย
เยอะๆ <laughs> เยอะมาก
เอาเร็วเร็วเออจับอย่างเงี้ยเร็ว
จับแล้วก็ยกหางเฉย
จับ เออยกหางขึ้นเฉย
ของแท้
ๆเออ
ๆเออ
เออ
นู่นนู่นตัวใหญ่
วันนี้ของจริง
โอเค
นู่นนู่นตัวใหญ่ไหม
เออ อ๋อปล่อยได้ ไปซื้อขนมกันนะครับ
ปลาไม่ตกในหิวนมแล้ว
<laughs> ได้ปลาไปหลายตัวแล้วพี่โอเดี๋ยวได้เวลาไปซื้อขนมกันนะคะ ที่บึงมารวยนะคะเป็นมีร้านอาหารด้วยนะคะ อาหารอร่อย มีปลาให้ตกด้วย
ฉีกพอไหมคะ
มีละ ลูกชิ้นไส้กรอก
ใส่ถุงเหรอคะ อัน20นะ
กินไส้กรอกแดงนะ ที่นี่เป็นร้านอาหารนะคะ นี่นะคะมานั่งทานอาหารได้นะคะหรือใครจะมาตกปลาก็ซุ้มอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูขนม น้องโอมกับพ่อโตจะไปดูขนมนะคะ อ๋อ
นี่มีกินผักด้วยนะ
โอ้มีไอติม
อุ้ยเจอแล้ว
โอ้ยโอ้ยแม่ดู
เยอะเลย
แม่นู่น
ฮะ เฮ้ย โอ้โห นี่ ให้อาหารปลา โอ้โห ตรงนี้ ปลาเยอะเลยนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มาก น้องโอม ดูปลาสิ น้องโอมดูปลาดิ ตัวใหญ่มากเลยนั่น
หน่อย
แล้วไอติมน้องโอม โอ้โห อื้อหือ ปลาเยอะเลย
เป็น80ลูกให้ตังค์พี่เลยครับ เดี๋ยวพี่ก็ทอนให้ครับ อันเก่าเหรอ
ของนี่มาทอดทั้งตัวเนี่ย เหยื่อมันกระจายกันนะ
ตกกันตั้งแต่เช้า ตอนนี้บ่าย 2แล้ว ยังไม่เลิกนะครับ
3 โมงแล้ว
3 โมงแล้วเหรอ โห เร็วมาก ใครที่มานี่ชอบเลยอ่ะ สาวกตกปลา ได้ปลาตัวใหญ่ๆ ติดตลอด
เรียบร้อย
เป็นไงครับ หลุดเหรอ
อาชีรีบอ่ะ
ดูพี่ปอน
มันจะเข้า มันจะเข้า
เร็วเร็วเดี๋ยว แรงหมดแล้ว
แรงหมดแล้ว โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย ปลาสวาย ได้อีกแล้วปลาสวายโอ้โห
เดี๋ยวผมก็บอกให้นะ
คนมาอย่างเยอะ
อะไรเนี่ยมันไปติดไหนเนี่ย
ก็หมดหน่อยอะ หายหมดเหยื่อนะเร็วๆเข้า
เตรียมตัวกลับแล้วนะครับ 4 โมงเย็นแล้ว มีซ้อมบอลต่อนะครับ
บอลต่อห้ามเกเร
ปอนอีกคนละตัวไป
นี่ปลาบึกนะปลาบึกนะ
คนละตัว
ก็สนุกสนานกันเลยนะครับปลากินตลอดเวลามีทั้งปลาสวายปลาบึก นะครับ ไซส์ big big ทั้งนั้นเลย ก็บ่อใหญ่โตมีน้องๆบริการ
มาสิ มากินน้ำมา
นี่คนดูแลครับ บริการนะครับเรียกสั่งอาหาร
น้ำไหน
เอ้า
แล้วไปเป็นเหยื่อปลาเลย ก็ สนุกสนานกันเลยนะครับ วันนี้ก็ ฝาก
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์มาริโอ เข้ามาชมนะครับ และทริปหน้า เจอกันที่บ่อไหนคอยติดตามนะครับผม